อริยสัจสี่เป็นหลักธรรมสำคัญที่อธิบายความจริงของชีวิต ซึ่งประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์ หมายถึงสภาพที่ทนได้ยาก เช่นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย รวมถึงความไม่สมหวังและความพลัดพรากสมุทัย คือสาเหตุของทุกข์ ซึ่งเกิดจากตัณหาหรือความอยากในกาม ความอยากเป็น และความอยากดับนิโรธะหมายถึงการดับทุกข์ได้ โดยการละตัณหาให้หมดสิ้นมรรค คือหนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ ซึ่งมีองค์ประกอบ8ประการ เรียกว่ามรรคมีองค์8มรรคมีองค์8เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิการปฏิบัติตามมรรคนี้ จะช่วยให้จิตใจสงบ มีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรม และหลุดพ้นจากกิเลส ไตรลักษณ์เป็นลักษณะของสรรพสิ่งทั้งปวง ได้แก่อนิจจตา ทุกขตา และอนัตตาอนิจจตา คือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยทุกขตา หมายถึงความเป็นทุกข์ เพราะสิ่งต่างๆไม่สามารถคงอยู่ตามความปรารถนาได้อนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยแท้จริง กุศลกรรมบท10เป็นแนวทางในการกระทำความดี โดยแบ่งเป็น3ด้าน คือทางกาย ทางวาจา และทางใจทางกาย ได้แก่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามทางวาจา ได้แก่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อทางใจ ได้แก่ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทปองร้าย และมีความเห็นถูกต้อง ศีลห้าเป็นศีลพื้นฐานสำหรับฆราวาส ประกอบด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุราหรือเสพของมึนเมาการรักษาศีลห้าจะช่วยให้สังคมสงบสุข และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น พรหมวิหารสี่เป็นธรรมที่ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาเมตตา คือความรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่นกรุณา คือความสงสารและช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้รับความสุขหรือความสำเร็จอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายจนเกินไป ทั้งหมดนี้เป็นหลักธรรมพื้นฐานของพระพุทธศาสนา ที่ช่วยให้มนุษย์เข้าใจชีวิต ลดทุกข์ และพัฒนาตนเองให้สูงขึ้น หลักธรรมในพระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นเพียงคำสอนที่อยู่ในตำรา แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงหากเข้าใจและประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้อง จะช่วยให้เกิดความสงบสุขทั้งต่อตนเองและสังคม การดำเนินชีวิตตามหลักพุทธศาสนาเริ่มจากการมีศีลเป็นพื้นฐาน เพื่อควบคุมพฤติกรรมทางกายและวาจา ทำให้เกิดความสงบภายในเมื่อศีลมั่นคง สมาธิก็จะเกิดขึ้น ทำให้จิตแน่วแน่และไม่ฟุ้งซ่านเมื่อสมาธิพัฒนาไปถึงระดับที่เหมาะสม ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ทำให้สามารถเข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้อย่างถูกต้อง หลักกรรมและกฎแห่งกรรมเป็นอีกแนวคิดสำคัญในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย วาจา หรือใจหากทำกรรมดี ผลดีย่อมเกิดขึ้น หากทำกรรมไม่ดี ผลร้ายก็จะตามมาแม้ผลของกรรมจะไม่ปรากฏทันที แต่เมื่อถึงเวลาก็ต้องได้รับผลนั้นแน่นอนหลักกรรมสอนให้เรารับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และเป็นแรงจูงใจให้ทำความดี นอกจากหลักกรรม พุทธศาสนายังเน้นเรื่องการปล่อยวางและการละความยึดติดความทุกข์ส่วนใหญ่ มาจากความยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ตำแหน่ง หรือความสัมพันธ์พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ยึดติดเมื่อสามารถปล่อยวางได้ ใจก็จะเป็นอิสระ และพบกับความสงบที่แท้จริง อีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยลดความทุกข์คือการฝึกสติและเจริญปัญญาสติทำให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่า เรากำลังคิดอะไร พูดอะไร และทำอะไรเมื่อมีสติ เราจะสามารถควบคุมอารมณ์ และตัดสินใจได้อย่างถูกต้องการเจริญปัญญาทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรือความเชื่อที่ผิดพลาด แนวคิดเรื่องความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง อนิจจัง เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกได้ดีขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่คงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปความเข้าใจในข้อนี้ช่วยให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลง และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรัง พุทธศาสนายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองผ่านการปฏิบัติธรรมนอกจากการรักษาศีล และเจริญสติ การให้ทานและการช่วยเหลือผู้อื่น ก็เป็นสิ่งสำคัญการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเป็นการฝึกจิต ให้ละความเห็นแก่ตัวและเพิ่มพูนความเมตตา สุดท้าย เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือการเข้าถึงนิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่พ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงนิพพานไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นสภาวะของจิตที่ปราศจากกิเลสและความยึดติดการเดินไปสู่จุดหมายนี้ต้องอาศัยความเพียร ความอดทน และการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางที่สามารถนำมาใช้ได้ ในทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าชีวิตจะซับซ้อนเพียงใด หากเรายึดมั่นในหลักธรรมเหล่านี้ ก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบ การปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนาไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตสงบสุขเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองทั้งทางกาย วาจา และใจหลักธรรมเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยให้มนุษย์เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ลดอัตตา และปล่อยวางจากสิ่งที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ หนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญคือปฏิจจสมุปบาท หรือหลักของเหตุปัจจัยที่อธิบายว่าทุกสิ่งในโลกเกิดขึ้น เพราะมีเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยลำพังหลักปฏิจจสมุปบาทประกอบด้วย 12 องค์ธรรมที่เชื่อมโยงกันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ซึ่งอธิบายว่าความทุกข์เกิดขึ้นและดับไปได้อย่างไรแนวคิดนี้ช่วยให้เราตระหนักว่าการยึดติดกับสิ่งต่างๆเป็นเพียงผลของเหตุปัจจัย และหากเราสามารถตัดวงจรแห่งเหตุปัจจัยได้ ความทุกข์ก็จะหมดไป อีกแนวคิดที่สำคัญคือขันธ์ห้า ซึ่งอธิบายว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริง แต่เป็นการรวมตัวขององค์ประกอบห้าอย่างได้แก่รูป กาย เวทนา ความรู้สึก สัญญา ความจำ สังขาร ความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณ ความรับรู้การเข้าใจขันธ์ห้าทำให้เรารู้ว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมาจากการยึดมั่นถือมั่นว่า ตัวตนเป็นสิ่งที่แท้จริงเมื่อเราหยุดยึดติด ใจก็จะเป็นอิสระ นอกจากนี้ อธิศีล อธิจิต และอธิปัญญายังเป็นอีกแนวทางสำคัญในการพัฒนาตนเอง อธิศีลคือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความสงบภายใน อธิจิตคือการพัฒนาสมาธิ ทำให้จิตมั่นคงและไม่หวั่นไหว อธิปัญญาคือการพัฒนาปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง นำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับชีวิต พุทธศาสนายังให้ความสำคัญกับสัปปุริสธรรม7หรือคุณสมบัติของคนดีได้แก่ศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง ศีละ ความประพฤติดีงาม หิริ ความละอายต่อบาป โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัต การใฝ่หาความรู้ วิริยะ ความเพียร และปัญญา ความรอบรู้คุณธรรมเหล่านี้ ช่วยให้คนสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณภาพ และเป็นแนวทางสู่การดำเนินชีวิตที่มีความหมาย ในทางปฏิบัติ การดำเนินชีวิตตามหลักพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงการละทิ้งโลก แต่เป็นการอยู่กับโลกอย่างมีสติหลักอุบายวิธีในการดำเนินชีวิต ได้แก่ 1. การเจริญสติในชีวิตประจำวัน การมีสติในทุกขณะทำให้เรารู้ตัวและไม่หลงไปตามกิเลส 2. การเจริญเมตตาการฝึกจิตให้เปี่ยมด้วยเมตตาช่วยลดความโกรธและความขัดแย้ง 3. การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาแทนที่จะใช้อารมณ์ การใช้ปัญญาทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง 4. การฝึกความอดทนและความเพียรทุกอย่างต้องใช้เวลา การปฏิบัติธรรมต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง เมื่อพูดถึงการดำเนินชีวิตที่มีความสุข หลักฆราวาสธรรมสี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ครองเรือน ประกอบด้วยสัจจะ ความจริงใจ ธรรมะ การรู้จักควบคุมตนเอง ขันติ ความอดทน และจาคะ การเสียสละหลักธรรมเหล่านี้ช่วยให้ชีวิตครอบครัวและสังคมสงบสุข ลดความขัดแย้งและเพิ่มความสามัคคี การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดเสมอไป แต่สามารถฝึกได้ในทุกกิจกรรมการทำงานอย่างมีสติ การพูดคุยอย่างมีเมตตา และการตัดสินใจโดยใช้ปัญญา ล้วนเป็นการปฏิบัติธรรมพุทธศาสนาไม่ได้สอนเพียงแค่หลักปรัชญา แต่เป็นแนวทางที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกด้านของชีวิต เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาคือความพ้นทุกข์ความพ้นทุกข์ไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหาในชีวิต แต่เป็นการที่จิตใจไม่ถูกครอบงำโดยปัญหาเมื่อเรารู้เท่าทันความคิดของตัวเอง มีสติและปัญญานำทาง เราจะสามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างสงบ พุทธศาสนาไม่ได้เป็นเพียงศาสนา แต่เป็นวิถีชีวิตที่สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของโลก ลดความทุกข์ และพัฒนาตนเองเพื่อไปสู่ความสุขที่แท้จริงหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางแห่งปัญญาที่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิต ตั้งแต่การดำเนินชีวิตในสังคมไปจนถึงการพัฒนาจิตใจเพื่อบรรลุความหลุดพ้นนอกจากการรักษาศีล ฝึกสมาธิและเจริญปัญญาแล้ว ยังมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารชีวิตและสังคมให้มีความสมดุลและเป็นสุข หนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญสำหรับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าคือทิศหกซึ่งเป็นหลักปฏิบัติเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลในสังคมทิศทั้งหกประกอบด้วย ทิศเบื้องหน้าบิดามารดาและครอบครัว ลูกต้องกตัญญูรู้คุณ พ่อแม่ต้องอบรมเลี้ยงดูอย่างมีคุณธรรม ทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ศิษย์ต้องเคารพและตั้งใจเรียน ครูต้องสอนด้วยเมตตา ทิศเบื้องซ้าย มิตรสหาย คบเพื่อนที่ดีและเกื้อกูลกัน ทิศเบื้องล่างลูกจ้างหรือผู้ใต้บังคับบัญชา นายจ้างต้องดูแลอย่างเป็นธรรม ลูกจ้างต้องทำงานด้วยความรับผิดชอบ ทิศเบื้องบนพระสงฆ์หรือผู้ทรงคุณธรรม ให้ความเคารพและศึกษาธรรมะ ทิศเบื้องหลังสมรสหรือคู่ชีวิต ต้องซื่อสัตย์และเอื้อเฟื้อกัน การดำเนินชีวิตที่สมดุลตามหลักทิศ6ทำให้สังคมมีความสงบสุข ลดความขัดแย้งและเพิ่มพูนความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อีกแนวทางที่ช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าคือมงคล 38 ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สำหรับการดำรงชีวิตที่ดีมงคลทั้ง 38 ข้อเริ่มตั้งแต่การเหลืออกสิ่งแวดล้อมที่ดี การศึกษาหาความรู้ การประกอบอาชีพสุด จนถึงการฝึกจิตใจให้พ้นจากกิเลสหัวใจสำคัญของมงคล 38 คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค และมุ่งพัฒนาตนเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพูดถึงเรื่องความสำเร็จในชีวิต พุทธศาสนามีหลักอิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ได้แก่ ฉันทะมีความรักและพอใจในสิ่งที่ทำ วิริยะมีความเพียรพยายาม จิตตะมีความมุ่งมั่นและจดจ่อกับเป้าหมาย วิมังสามีการพิจารณาและไตร่ตรองเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่ใช้ได้ทั้งในทางโลก และทางธรรมหากต้องการความก้าวหน้าในอาชีพ การเรียน หรือการพัฒนาตนเอง ต้องมีคุณธรรมทั้งสี่ข้อนี้เป็นพื้นฐาน นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังตรัสถึงหลักการบริหารเศรษฐกิจและทรัพย์สินอย่างถูกต้อง ซึ่งเรียกว่าทิฏฐธรรมิกประโยชน์สี่ประกอบด้วย อุฏฐานสัมปทาขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทารู้จักเก็บออมและรักษาทรัพย์สิน กัลยาณมิตตาคบหาคนดีเป็นมิตร สมชีวิตาใช้จ่ายอย่างพอดีและสมดุล หลักนี้แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ละทิ้งทรัพย์สิน หรือการทำมาหากิน แต่เน้นให้รู้จักจัดการทรัพย์สินอย่างมีเหตุผลและไม่ฟุ่มเฟือย อีกแนวคิดที่สำคัญในพุทธศาสนาคือความเป็นอิสระทางจิตใจ ซึ่งเกิดจากการฝึกฝนโยนิโสมนสิการหรือการคิดอย่างแยบคายโยนิโสมนสิการช่วยให้เรามองเห็นความจริง ไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง การดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าในพุทธศาสนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับคุณธรรมจากภายในไม่ว่าคนเราจะมีฐานะหรือสถานะอย่างไร หากมีจิตใจที่สงบ รู้จักพอเพียง และเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ก็สามารถมีความสุขที่แท้จริงได้ ทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาเป็นแนวคิดสำคัญ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ หมายถึงการดำเนินชีวิตโดยไม่สุดโต่งไปทางหนึ่งทางใด ไม่ปล่อยตัวไปตามกิเลส และไม่ทรมานตนเองจนเกินไปทางสายกลางเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน และความเจริญทางจิตวิญญาณ การฝึกจิตเป็นสิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งสามารถทำได้ผ่านการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาสมถะเป็นการฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบ ส่วนวิปัสสนาเป็นการพิจารณาธรรมะให้เห็นตามความเป็นจริงการฝึกจิตช่วยให้เราหลุดพ้นจากอารมณ์ที่รบกวนจิตใจและมองเห็นความจริงของชีวิต พุทธศาสนาสอนให้เรามองเห็นชีวิตเป็นกระบวนการของการเรียนรู้และพัฒนาไม่มีใครเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองได้เสมอการใช้หลักธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทำให้เราไม่เพียงแต่มีความสุขกับปัจจุบัน แต่ยังสามารถเติบโตและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้อีกด้วย เมื่อพิจารณาหลักธรรมในพระพุทธศาสนาโดยรวมจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเพียงเรื่องความหลุดพ้นจากทุกทางจิตใจเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมถึงวิถีชีวิตที่ดีงามการปฏิบัติตนในสังคมการบริหารทรัพย์สินการทำงานให้สำเร็จและการพัฒนาตนเองเพื่อเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลักธรรมสำคัญเช่นอริยสัจสี่ มรรคแปด ปฏิจจสมุปบาท ขันธ์ห้า ทิศหก มงคล38 อิทธิบาทสี่ และโยนิโสมนสิการล้วนเป็นแนวทางให้เราเข้าใจชีวิตและฝึกฝนตนเองให้สามารถเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีสติและปัญญาไม่หลงไปกับกิเลสหรือความยึดมั่นที่นำไปสู่ความทุกข์ หัวใจของพระพุทธศาสนาคือการนำปัญญามาใช้ในชีวิตเมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราจะสามารถปล่อยวางลดความยึดติด และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก ดังนั้น การปฏิบัติตามหลักธรรมไม่ใช่เพียงแค่การศึกษาแต่ต้องลงมือทำเมื่อเราฝึกศีล สมาธิและปัญญาอย่างต่อเนื่องจิตใจ จะสงบมีสติรู้เท่าทันตนเอง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายอและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นสุดท้ายแล้ว จุดหมายของพระพุทธศาสนาคือการนำพาผู้ปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นภาวะของจิตที่สงบเย็นปลอดโปร่งและเป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง